สวัสดีครับ ท่านใดครับที่ขับขี่ Toyota Fortuner ต้องยอมรับว่าเป็นรุ่นที่มีความนิยม อายุการใช้งานครับที่มีความทนทาน ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ตกแต่ง อะไหล่ต่างๆครับ ดูแลง่ายครับ แล้วก็ยังนิยมนำรถเข้ามาปรับปรุงช่วงล่างให้ขับขี่ดีขึ้น ไม่ว่าจะใช้งานในการเดินทางไกล ขับขี่แนวออฟโรดต้องบอกว่ายังกระแสดีมากๆครับกับ Toyota รุ่นนี้ครับที่อยู่ข้างหลังผม โจทย์ของลูกค้าก็คือว่าไม่อยากเปลี่ยนรถคันใหม่ครับ อยากจะทำรถคันนี้ที่ใช้มานานแล้วเนี่ยให้มันขับขี่ดีมากขึ้นกว่าเดิมครับ ตรวจเช็คแล้วครับโช้คครับหมดอายุครับ ลูกค้าตัดสินใจเปลี่ยนใหม่ครับ เลือกรุ่น E-Series ของแบรนด์ yss ครับโจทย์ของลูกค้าบอกว่าไม่ได้ขับเร็วครับ เน้น feeling แนวครอบครัวครับ อยากได้ความนุ่มนวล เพิ่มเติมสักประมาณหนึ่งรุ่นนี้ครับ ผมบอกได้เลย จะเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ครับ ลดความกระเด้งกระดอนโคลงเคลงของตัวรถเนี่ยโดยประมาณ 30-40%ครับ การโค้งตัวซ้ายขวาครับเบาะแถวที่ 2 เบาะแถวที่ 3 ครับที่มีปัญหาอยู่ ถ้าเรารู้สึกว่าปัญหาของเราเนี่ยจาก 100% เนี่ยมันก็จะลดลงโดยประมาณ 30-40% ครับโช้คอัพ E-Series รุ่นนี้ครับของ yss กระบอกโช้ค 50 มิล ลูกสูบ 45 แกนโช้ค 16 มิล รับประกัน ยาวนานเลย 2 ปี 40,000 กิโล เสียซ่อมได้ครับ ตลอดอายุการใช้งาน ซ่อมที่ไหนก็ซ่อมที่ไลท์ออโต้เนี่ยแหละครับ เพราะเราเป็นศูนย์ service ครับ มาตรฐานครบวงจรได้รับการแต่งตั้งจาก yss ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ดูแลได้รวดเร็ว เคลมได้รวดเร็ว ครบจบที่ไลท์ออโต้ครับสำหรับการดูแลในส่วนของผลิตภัณฑ์แบรนด์ yss ครับ เป็นแนวทางครับ งบประมาณไม่ข้าม 20,000 เป็นงบประมาณที่มีความคุ้มค่าครับกับฟังก์ชันที่มีมาให้ และโช้คตัวนี้ครับยังรองรับความสูง standard ได้ ยกได้ตั้งแต่ 1 มิลถึง 1 นิ้วครับ โดยไม่ต้องมีอุปกรณ์ควบรวมใด ๆ เป็นอย่างไรบ้างครับ คุ้มไหมครับ ราคาไม่ข้าม 20,000 ติดตั้งให้เรียบร้อย และไลท์ออโต้ครับในเรื่องของการติดตั้งปรับเซตต่างๆครับ เรายังให้ความสำคัญในเรื่องของการตั้งศูนย์ล้อโช้คอัพครับ ต่อให้เทพขนาดไหนดีขนาดไหน ถ้าศูนย์ล้อไม่ลงตัวครับขับขี่ไม่ดีอย่างแน่นอน โอเคนะครับ สนใจโทรหาผม 0891053366 โทรมาถามโปรโมชั่น โทรมาถามราคา มาแอบถามส่วนลด เงินสดเงินผ่อน รับรองครับมีให้แน่นอน ขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ